นายใหญ่โดนอีกศาลสั่งเงียบ คดีม.112 ทักษิณจะเป็นยังไง เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกห้องพิจารณา 902 มีการนัดสืบพยานโจทก์นัดแรก ในคดีที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญา 8 เป็นโจทยื่นฟ้องนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ในความผิดฐานดูหมิ่นสถาบัน ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และความผิดเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์
เรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2558 เลยใช่ไหมคะ ที่นายทักษิณไปให้สัมภาษณ์กับสื่อทีวีต่างประเทศที่เกาหลีใต้ แล้วมีการพาดพิงถึงสถาบันเบื้องสูงนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งนายทักษิณเองก็ให้การปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด และได้รับการประกันตัวออกไปก่อนหน้านี้แล้วครับ แต่ประเด็นที่น่าสนใจในวันนี้คือ ที่ศาลพิจารณามีคำสั่งห้ามนำรายละเอียดการสืบพยานไปเปิดเผย นั่นทำให้หลายคนสงสัยว่าทำไมถึงต้องมีคำสั่งแบบนี้ และมันจะส่งผลอะไรต่อคดีนี้บ้าง
การที่ศาลมีคำสั่งแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติหรือเปล่าคะ หรือว่ามีเหตุผลพิเศษอะไรที่ทำให้ต้องทำแบบนั้น
โดยทั่วไปแล้ว การที่ศาลจะสั่งห้ามเปิดเผยข้อมูลในการพิจารณาคดี มักจะมีเหตุผลเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยศีลธรรมอันดี หรือเพื่อคุ้มครองประโยชน์สาธารณะครับ ซึ่งในกรณีของคดีม.112 ที่มีเรื่องเกี่ยวกับความละเอียดอ่อน การห้ามเปิดเผยรายละเอียดอาจจะเป็นไปเพื่อป้องกันความเข้าใจผิด หรือลดความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นได้
แสดงว่าเรื่องนี้ก็ต้องติดตามกันยาวๆเลยใช่ไหมคะ เพราะการที่รายละเอียดไม่ถูกเปิดเผยออกมา ก็ทำให้หลายคนอยากรู้ว่าข้างในห้องพิจารณามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ถูกต้องเลยครับ คดีนี้ยังต้องดำเนินต่อไปอีกหลายขั้นตอน การที่ศาลมีคำสั่งแบบนี้ ก็อาจจะเป็นการดูแลให้กระบวนการยุติธรรมดำเนินไปอย่างราบรื่นที่สุดครับ เราเองก็ต้องเคารพการตัดสินใจของศาลและรอดูกันต่อไปว่าทิศทางของคดีนี้จะเป็นอย่างไรครับ
ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งคดีใหญ่ที่ประชาชนให้ความสนใจมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ และนี่คือทั้งหมดที่เรานำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคน สวัสดีครับ